นะ ไหนลองโชว์วิธีการจับปูให้เพื่อนๆดูหน่อย
มีสองแบบแบบที่สองคือ
อ่ะ แบบแรกก่อน
ว้าย อย่างแรกคือเราต้อง สิ่งแรก แรกแบบแรกแรก
วิธีแรกอ่ะ ที่เราจับตอนแรกใช่ไหม
มา
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ถ้าทำแบบเนี้ย มันจะจักกะจีไง
แบบนี้มันจะหนีบได้ใช่ไหม
ใช่มันจะหนีบได้ ฟันมันนี่แหละ แบบที่สองกดลงไป
แบบที่สองเลยก็ได้อ่ะ แบบที่สองคือจับข้างๆใช่ไหม
อือฮะ
เดี๋ยวดูดิจับให้น้องนิวดูหน่อย
เอ้ย
จับข้างปุ๊บนิ้วลงไป
จับ
เอานิ้วลบนี่วิธีที่ถูกต้องใช่ไหม น้องนิวจับเป็นเปล่า
ไม่เป็น
จับไม่เป็นนะเป็นนัดจับคนเดียวอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องใช่ไหม
อุ้ย เย้เดี๋ยวมันก็กัดหรอก
ตอนแรกถ้าเราจับข้างล่างมันจะหนีบใช่ไหม อันนี้เราจับข้างๆนิวกลัวปะ
<laughs> เอ้ย เสียงดังเลย